ผมแทนธรรมชาติผู้ที่หลงไหลในธรรมชาติและการตกปลา และนี่คือ JONNY BOAT จาก Honda Marine เอาละครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้ผมแทนธรรมชาตินะครับวันนี้เราก็อยู่กับการ ทดสอบโมเดลใหม่อีกแล้วนะครับแต่วันนี้เราไปให้สุดอีกขั้นหนึ่งนะครับกับการทดสอบโมเดลที่ได้รับกระแสนิยมนะครับณเวลานี้เลยนะฮะ ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่ผมชื่นชอบตั้งแต่วัยรุ่นนะฮะแล้วก็จนถึงปัจจุบันเป็นเรื่องแรกๆเลยในอดีตที่จดจำได้ที่ทำร่วมกับคุณพ่อ และในวันนี้นะครับเราก็มีโอกาสได้สานฝันนะครับเอาเรื่องเล่นมาเป็นเรื่องงานนะฮะแล้วก็วันนี้เราอยู่กับการนำโมเดลที่มีขายในส่วนของไลฟ์สไตล์ของทาง Honda นะครับวันนี้ นี่เลยครับ กับ เรือ Johnny Boat นะครับจาก Honda Marine นี่ครับกับเครื่องยนต์ สองจุดสาม แรงนะครับจาก Honda เครื่องยนต์ขนาดเล็กที่สุดนะครับถูกคิดค้นให้มีการเข้าถึงได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับรวมไปถึงการใช้งานที่สะดวกสบายนะครับ service ที่ง่ายขึ้นแล้วก็รวมไปถึงนะครับราคาที่จับต้องได้นั่นเองนะครับและวันนี้นะครับการทดสอบนะครับนำเรือลำนี้นะครับมาลองจับ feeling กันดูนะครับว่าใช้งานจริงๆแล้วเนี่ยจริงๆแล้วมันสามารถใช้งานได้แบบไหนบ้างยากง่ายอย่างไรนะครับแล้วมีฟังก์ชันการใช้งานตรงไหนครับที่น่าสนใจนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลกันรวมไปถึงนะครับวันนี้ แทนธรรมชาตินะครับอยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะครับวันนี้บอกเลยว่าธรรมชาติต้องพิโรธพิลาบให้กับแทนธรรมชาติคนนี้นะครับวันนี้เรามาทำภารกิจในส่วนของการตามล่าหาปีศาจด้านหลังสุดของอ่างเก็บน้ำห้วยปือนั่นเองนะครับวันนี้จะมีเรื่องราวความมันความเข้มข้นอย่างไรนะครับลองดูครับ ขออนุญาต ไปเอาเรือลงกันก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อว่าข้อมูลของตัวเรือมีอะไรกันบ้างไปครับ ต้องบอกว่านี่คือเรือคายักของทาง Jonny Boat นะฮะซึ่งเป็นแบรนด์นะครับเรือคายักนะครับที่ได้รับความนิยมมากในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับมากับเครื่องยนต์นะครับ สองจุดสาม แรงนะครับก็คือเครื่องยนต์ ยี่สิบสาม แรงม้านะครับแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย รอบนะครับยังคงใช้คาร์บูเรเตอร์นะครับและในส่วนของน้ำหนักเครื่องยนต์นะครับรวมของเหลวแล้วนะครับก็จะอยู่ที่ สิบสี่ กิโลกรัมนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นเครื่องยนต์ที่มีน้ำหนักเบามากๆนะครับเอาจริงๆแล้วมันก็คือ มันก็คือเครื่องยนต์เวฟอะครับเครื่องยนต์บล็อกนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับถังน้ำมันนะครับขนาด หนึ่งจุดหนึ่ง ลิตรนั่นเองนะฮะถูกเคลมว่าถ้าบิดคันเร่งเต็ม max นะฮะแช่ไว้เนี่ยจะสามารถใช้งานได้ถึง หนึ่ง ชั่วโมงเลยนะครับสำหรับสเปคของตัว Jonny Boat ตัวนี้นะครับก็จะมีความยาวอยู่ที่ สาม เมตรนะครับความกว้างอยู่ที่ เก้าสิบ เซนติเมตรนะครับรับน้ำหนักได้อยู่ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลกรัมนั่นเองนะครับและในส่วนของวัสดุครับที่เขาเลือกใช้สร้างเจ้าตัว Jonny Boat นี้นะครับก็จะเป็นพลาสติกชนิดพิเศษนะครับเกรด marine นั่นเองซึ่งมีการออกแบบนะครับของตัวเรือนะครับให้มี balance ที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเรือลำนี้ต้องบอกว่าเป็นเรือที่จมยากมากๆนะครับหน้าเรือสุดเลยนะครับก็จะมีช่องสำหรับ protect ในส่วนของปลายคันเบ็ดนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ตกปลานั่นเองถัดลงมานะครับก็จะเป็นในส่วนของช่องเก็บของนะครับสามารถถอดออกเป็นในส่วนของตัว MotorGuide ได้การออกแบบเรือลำนี้นะครับก็คำนึงถึงในส่วนของจุดวางแก้วน้ำมาให้ด้วยนะครับขึ้นมาด้านบนนะครับที่เห็นอยู่ก็จะเป็นตัวที่ยึดอยู่กับตัวพายนี้นะครับนั่นก็คือในส่วนของ handle bar นะครับที่มีไว้และก็จำเป็นที่จะได้ใช้มากๆสำหรับเพื่อนๆที่ชอบตกปลานะเริ่มจากการที่มีมันนะครับหนึ่งเลยคุณสามารถพักในส่วนของพายนะครับไว้ด้านหน้าของตัวเรือได้ถ้าเราไม่ได้ใช้นั่นเองสองนะครับในการใช้งานในส่วนของ handle bar นี้นะครับคุณสามารถลุกยืนนะครับเพื่อจะเหวี่ยงเบ็ดตกปลานะครับตรงนี้ก็ถือว่ามีประโยชน์มากๆตำแหน่งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตำแหน่งที่ความจริงมีความโคลงเคลงสูงแต่ถ้ามี handle bar ตัวนี้ก็จะสามารถช่วยทำให้คุณ balance ได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองมันสามารถถอดออกได้ครับตรงนี้ก็ถือว่ามีความ multifunction นะครับใช้งานได้หลากหลายมากๆสำหรับฟีเจอร์ของตัวนี้นะครับเรือคายักนะครับขาดไม่ได้นะครับตัวพักเท้านั่นเองนะครับอย่างเรือคายักธรรมดาเนี่ย fix ไปเลยว่าความยาวมันไม่สามารถให้ตัวได้ไม่สามารถปรับได้แต่ตัวนี้นะสามารถบิดเลื่อนให้มันพอดีกับตัวขาของคุณได้ครับถัดมาที่ต้องใช้คู่กันเลยนะครับนั่นก็คือในส่วนของตัว เบาะที่นั่งนั่นเองครับเบาะที่นั่งนะครับสามารถปรับระดับได้เรือลำนี้มันมีขนาดค่อนข้างสูงจากผิวน้ำเรือลำนี้เลยมีฟังก์ชันที่จะขยับเบาะลงมาต่ำพอต่ำแล้วเกิดอะไรขึ้นคุณก็จะสามารถจ้วงน้ำได้ใกล้ขึ้นและเรือก็สามารถเดินหน้าไปได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองก็ถือว่าเป็นการดีไซน์ออกแบบนะครับทั้งพักเท้าแล้วก็ตัวเบาะนั่งเนี่ยให้ครอบคลุมนะครับการใช้งานสำหรับคนที่มีรูปร่างแตกต่างกันออกไปนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำหนักเยอะน้ำหนักน้อยความสูงมากความสูงน้อยนะครับตรงนี้ก็ถือว่าใช้งานได้ครอบคลุมมากๆนะครับด้านข้างนะครับก็จะมีในส่วนของฟังก์ชันที่จริงๆแล้วมันมาพร้อมกับเครื่องยนต์นั่นแหละเราแยกออกมาเป็นฟีเจอร์แล้วกันนี่คือคันบังคับเรือนั่นเองนะครับจะเป็นในส่วนของตัวคันเร่งแบบ บิดนั่นเองนะครับคันบังคับนะครับขึ้นมาอยู่ด้านหน้านะครับเพราะฉะนั้นคุณสามารถบิดคันเร่งเหมือนมอเตอร์ไซค์และใช้งานมันได้อย่างง่ายดายรวมไปถึงมีระบบ cruise control แบบ manual มาให้นะ cruise control แบบ manual ยังไงฮะตัวนี้ก็ไม่ใช่ปุ่มล็อกความเร็วอะไรนะครับมันสามารถบิดคันเร่งล็อกความเร็วที่ต้องการไว้และหมุนล็อกคันเร่งไว้เพื่อใช้งานในการเดินทางถ้าเราบิดนานๆเมื่อยไหมเมื่อยล็อกได้ปล่อยจากด้านหลังของตัวเบาะนะครับก็จะมีในส่วนของช่องเสียบคันเบ็ดเสียบได้ถึงสองคันเลยนะฮะการตกปลาเนี่ยทำไมถึงต้องมีช่องเสียบคันเบ็ดเยอะๆเพราะว่าบางทีเราต้องเลือกใช้ในส่วนของคันเบ็ดนะครับรวมไปถึงรอกนะครับที่ตอบสนองการใช้งานกับหมายนั้นๆนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องมีที่เสียบสำรองแล้วก็มีที่เสียบไว้เยอะๆนั่นเองนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเห็นความสำคัญของการใช้งานจริงๆแล้วก็สุดท้ายครับช่องพื้นที่ด้านหลังพร้อมกับสายรัดยางยืดนะครับคุณสามารถบรรทุกในส่วนของกระติกน้ำนะครับเพราะฉะนั้นเครื่องดื่มเย็นๆครับจำเป็นเสมอนะครับมีกระติกน้ำแล้วก็พกในส่วนของเครื่องดื่มไปด้วยนั่นเองนะฮะแต่ที่สำคัญครับในส่วนของเครื่องยนต์บล็อกนี้ครับหรือตัวลำเรือนะครับก็ ทาง Honda นะครับเขาก็มีในส่วนของการเคลมไว้ว่าถ้าคุณมีปัญหาอะไรก็ตามนะครับคุณสามารถยกกลับไปที่ศูนย์เพื่อที่จะทำการ service ได้นะครับหรือว่า service ในส่วนของการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอะไรต่างๆเนี่ยสามารถเข้าไป service ที่ศูนย์ได้เลยอากาศร้อนๆแล้วครับเดี๋ยวเราลงน้ำไปทดสอบเรือลำนี้กันดีกว่าว่ามีการใช้งานเป็นยังไงโอเคไปกันเลย อิ๊ว เห็นแค่เสื้อเฉยแล้ว เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ทดสอบเจ้า Honda Johnny Boat นะครับกับเครื่องยนต์ สองจุดสาม จาก Honda Marine เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้ววันนี้นะครับเราอยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่จังหวัดนครนายกและเราก็ได้บทสรุปข้อพิสูจน์นะครับการใช้งานจริงๆนะครับสำหรับเจ้าเรือ Honda Johnny Boat ลำนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับมาเริ่มกันที่เรื่องแรกนะครับสำหรับการสัมผัสนะครับในการที่เรานำเรือนะครับลงไปยัง ผิวน้ำนั่นเองนะครับเรื่องนี้ก็ต้องบอกว่าด้วยน้ำหนักตัว สามสิบห้า กิโลบวกกับอีก สิบสี่ กิโลของเครื่องยนต์นะครับก็จะเท่ากับเท่าไหร่ครับช่างภาพ
สี่สิบเก้า
อ่าช่างภาพบอก สี่สิบเก้า นะครับเป็นน้ำหนักที่ใช้ได้เลยนะฮะต้องบอกว่าจริงๆแล้วเรือมีขนาดค่อนข้างยาวนะครับแล้วผมก็ไม่อยากโกหกว่าคนเดียวก็ทำได้ความจริงทำได้ไหมจริงๆแล้วถ้ามีความเคยชินความพร้อมพอผมว่ามีความรู้เกี่ยวกับเรือพอผมว่าทำได้แต่ผมแนะนำว่าถ้ามีเพื่อนร่วมทริปมาด้วยจะดีกว่านะครับถัดมาพอนำเรือลงสู่น้ำนะครับตัวเรือนะครับก็มีลักษณะที่ค่อนข้างท้องแบนทำให้การขึ้นเรือลงเรือเนี่ยทำได้อย่างง่ายดายผมรู้สึกวันนี้ผมพยายามจะแกล้งตัวเองแล้วนะว่าอยากให้ตกน้ำก็ยังทำไม่ได้เลยเพราะว่าเรือลำนี้ถือว่าพลิกคว่ำได้ยากจริงแล้วก็ที่สำคัญนะครับในส่วนของ handlebar เนี่ยมันเป็นจุดที่ทำให้ผมเนี่ยสามารถพยุงตัวเองขึ้นเรือได้อย่างง่ายดายนั่นเองวันนี้ลองยืนตีนะครับโอ้โหชีวิตไม่เคยคิดเลยว่ามี handlebar แล้วชีวิตจะดีขนาดนี้ตีไปเลยครับทั้งวันเรือก็พลิกยากประเด็นถัดมานะครับที่ผมจะพูดถึงนะครับในเรื่องของหัวใจหลักสำคัญในวันนี้นะครับกับเครื่องยนต์ขนาดเล็ก สองจุดสาม จาก Honda Marine นะครับต้องบอกว่านี่คือเครื่องยนต์ที่เน้นในความเสถียรความ smooth การใช้งานที่คงทนดูแลง่ายจริงๆเรือลำนี้ถูกเคลมว่าสามารถใช้ได้ทั้งน้ำเค็มแล้วก็น้ำจืดแต่ถ้าผมบอกว่าการใช้งานที่เหมาะสมที่สุดผมว่าวันนี้เหมาะมากที่สุดแล้วเพราะว่าเป็นบริเวณแหล่งน้ำที่เป็นพื้นที่ปิดคลื่นลมไม่ค่อยแรงมีภูเขาคอยกันลมให้เพราะฉะนั้นก็จะไม่ต้องเหนื่อยในการใช้ในตัวของเครื่องยนต์เยอะวันนี้ผมก็ประหยัดน้ำมันครับ หนึ่งจุดหนึ่ง ลิตรเนี่ยผมเชื่อว่าได้ทั้งวันวันนี้เลยคอยดูต้องบอกว่าเรือชนิดนี้นะครับเป็นเรือคายักที่ออกแบบมาเพื่อ การใช้งานร่วมกับเครื่องยนต์นะครับตรงนี้ในส่วนของพายนะครับมันอาจจะไม่ใช่เขาเรียกว่าความถนัดหลักของเรือลำนี้เพราะว่าด้วยความที่ตัวเรือเนี่ยมีด้านหน้าที่ออกแบบมาให้มีความใหญ่ความกว้างเนี่ยทำให้มีอาการในส่วนของการต้านลมเพราะฉะนั้นจะเน้นไปในเรื่องของการใช้เครื่องยนต์แต่ถ้าอุบัติเหตุสามารถพายได้ไหมผมมองว่าความเร็วก็ไม่ขี้เหร่ในการพายแล้วก็ท่าในการพายก็ไม่ได้ลำบากอะไรนะแต่ว่าอันนี้เป็นหนึ่งข้อที่ผมมองว่าถ้ามีตังค์เพิ่มตังค์อีกนิดนึงซื้อมอเตอร์ไกด์นะโหหวานเจี๊ยบเลยนะฮะมาที่การควบคุมกันบ้างกับคันเร่งนะครับแล้วก็ล็อกคันเร่งอย่างที่เห็นครับ insert ขึ้นเลยว่าผมนี่ยืนอยู่ปล่อยมือแต่เรือยังเคลื่อนตัวไปข้างหน้าคันบังคับนะครับก็ต้องบอกว่ามีการควบคุมที่ค่อนข้างง่ายครับ หักซ้ายก็จะไปทางซ้ายหักขวามาหาตัวเองก็จะไปทางขวาเพราะฉะนั้นไม่มีความสับสนครับทำความเข้าใจกับเรือได้ค่อนข้างง่ายรวมไปถึงนะครับจุดเด่นของเขาในการเลี้ยววงแคบในพื้นที่แคบๆเข้าหมายที่ไม่สามารถเข้าได้นี่คือจุดเด่นของเรือจอนนี่โบ๊ทเรือสามารถหักหัวเรือและ drift ออกจากพื้นที่ แคบได้อย่างง่ายดายมากๆวันนี้ก็ลองทดลองแล้วสำหรับการบรรทุกนะครับวันนี้เราก็อย่างที่เห็นนะครับต้นคลิปเรามากับรถตู้ก็ยังสามารถถอดเบาะแล้วก็ใส่เรือมาได้อย่างเต็มลำนะครับวันนี้คุณสามารถเป็นเจ้าของเรือแบบนี้พร้อมเครื่องยนต์แบบนี้ได้เพียงแค่คุณเดินไปที่ Honda Club House ใกล้บ้านท่านทุกสาขาเข้าไปดูเข้าไปสัมผัสด้วยตัวเองครับไม่ว่าจะเป็นชิ้นงานความสวยงามดีไซน์คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับกับราคาค่าตัวอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนั่นเองนะครับเอาละครับเพื่อนๆยังไงก็วันนี้ขออนุญาตขอตัวไปตามล่าหาปีศาจในแหล่งน้ำแห่งนี้ก่อนนะครับเอาเป็นว่ายังไงผมก็ขอฝากนะครับในส่วนของ YouTube นะครับ Channel นะครับของเราด้วยนะครับใกล้เข้าสู่แสนซับเป็นที่เรียบร้อยนะครับรวมไปถึงในส่วนของแฟนเพจทั้งสองแฟนเพจนะครับในส่วนของ Motocross Magazine Thailand นะครับและอีกเพจหนึ่งก็คือเพจใหม่น้องใหม่ไฟแรงนะครับตอนนี้คอนเทนต์มันมากๆเลยนะครับ เอ็ม เอ็กซ์ Max นั่นเองนะครับก็เป็นเพจที่เพิ่มเติมขึ้นมาโชว์ในส่วนของงานไลฟ์สไตล์ของเรานะครับการใช้ชีวิตการทดสอบรถหรือรวมไปถึงในส่วนของเรือลำนี้ด้วยนะครับไปติดตามผลงานกันได้ยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนนะครับคลิปนี้นะครับกับน้ำมันเครื่อง เอ เนออส น้ำมันเครื่องญี่ปุ่นอันดับหนึ่งของประเทศนั่นเองนะฮะก็ต้องบอกว่าอยู่กับเรามาตั้งแต่ต้นปีนะครับรวมไปถึงปีนี้ครับอยู่กับเราจนถึงสิ้นปีเลยครับ และแน่นอนสำหรับสปอนเซอร์ท่านอื่นนะครับที่สนใจนะครับเข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับเรานะครับก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับต้องขอขอบคุณนะครับทาง thaihonda นะครับรวมไปถึงในส่วนของ Honda Marine นะครับที่อนุเคราะห์ในส่วนของเรือให้เรามาทดสอบใช้งานจริงๆนะครับให้เพื่อนๆได้เรียนรู้การใช้งานจริงๆของเรือลำนี้กันนะครับก็ ต้องขอขอบคุณมากๆครับแล้วก็มีโอกาสนะครับถ้ามีโมเดลเรือแบบไหนนะครับเรือในทะเลเรือดำน้ำหรือว่าจะเป็นเรืออากาศเรือหมอกเรืออะไรนะครับของทาง Honda นะครับเราก็จะยินดีนะครับนำมาให้เพื่อนๆนะครับได้รับชมได้รับรู้กันนะครับก็ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทาง Honda มากๆครับ ต้องบอกว่าภารกิจในวันนี้ เราตกปลา หาปีศาจไม่เจอ แต่ที่นี้ ผมนี่แหละคือปีศาจ